ขอบคุณทุกท่านนะครับนะครับที่ทุ่ม
สวัสดีครับพี่น้องเอฟ ซี ครับ
กำลังกายกำลังใจนะครับ
ซี สาวหน่อย
ช่วยให้งานนี้เกิดขึ้นได้นะครับ
เอฟซี บอดโจเอฟ
นะครับ
ซี ลาน้อยนี่ครับ
วันนี้นะครับ
ป้าดใหญ่เบิ่งพี่น้อง
พี่น้อง ชาวบ้านหนองผือนะครับทั้งสองหมู่นะครับต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความ
มันเป็นงานฟรีเลยครับ งานบัตรครับ ซื้อบัตรนะครับ
ร่วมมือนะครับมาร่วมทำบุญนะครับในช่วงกลางวันที่ผ่านมาก็มีพิธีนะครับ
เบิ่งนะครับ อันเนี้ยครับ เกินบรรยาย
ของ พี่น้องบ้านเรานะครับ ในงานนี้นะครับก็มีนะครับ มีเจ้าหน้าที่นะครับมาอำนวยความสะดวกนะครับบริการพี่น้องประชาชนดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับ มีเจ้าหน้าที่จากสภ.โกสุมพิสัยนะครับนะครับ มีเจ้าหน้าที่จากกรมการปกครองนะครับชุดฉลามดำนะครับแล้วก็มีชลบจาก ตำบลหนองบัวนะครับ
โอ้โห
มาดูแลพี่น้องอำนวยความสะดวกนะครับนะครับโอกาสนี้ต้องขอเรียนเชิญท่านนายกนะครับ
คน แน่นแน่นแน่น ล้นวัดครับ ถามว่าแคบไหมก็
กล่าวเปิดงานนะครับณโอกาสนี้เชิญครับ
บ่แคบนะครับเพราะเพิ่นสังกะสีเพิ่นอ้อมไปทางหลังกุฏิอ้อมไปทางหลังศาลาหลังโบสถ์นะครับ
ครับ ขอกราบมุทิตาสักการะหลวงพ่อพระครูสุวรรณประโชติ
ข้างหน้านี่แน่นนะเลยครับเนี่ยเพราะว่าตรงนี้คือจอง
พระเถรานุเถระทุกรูป
มีศาสตร์จองแล้วครับชิดเวทีเลย
ท่าน กำนันทรงพลสุวรรณผงและสมกำนันตำบลหนองบัวท่านประธานสภาตำบลหนองบัวท่านรองนายกท่านคณะกรรมการ จัดงานบ้านหนองผือแล้วก็พี่น้องที่มาชมหมอลำในวันนี้ที่เคารพทุกท่านนะครับครับซึ่งจุดประสงค์ในการจัดงานวันนี้นะครับทางคณะกรรมการอำเภอนะครับได้จัดงานฉลอง อายุวัฒนมงคลนะครับ มงคลนะครับหลวงพ่อนะครับเก้าสิบปีแล้วก็หกสิบเก้าพรรษานะครับแล้วก็ เป็นงานฉลอง โบสถ์พระแก้ว พระแก้วนะครับ กำแพงกำแพงพระแก้วนะครับ กำแพงแก้วนะครับแล้วก็เป็นงาน บุญพระเวทด้วยนะครับซึ่งทางคณะกรรมการครับก็ได้จ้างหมอลำคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพื่อมาให้พี่น้องได้ชมนะครับสนุกสนานในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ด้วยความสนุกสนานนะครับบัดนี้ได้เวลานะครับผมก็ขอเปิดการแสดงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
อืม โอ้ หมวกแตก โอ้หล่นไปในศาลากะทิอร่อยดีได้ลื่นเลยครับโอ้ ลำโพงต้องปิดนะครับแบบนี้ เปิดแล้วนะครับ เปิดงานแล้วนะครับ <coughs> เออ คนล้นนะครับ คนล้นแล้ว สุดยอด
การจบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพิธีการกล่าวเปิดงานนะครับขอบคุณทางคณะกรรมการผู้จัดงาน ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกๆท่านนะครับที่ท่านให้เกียรติบนเวทีแห่งนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบพระคุณพี่น้องทั้งบ้านหนองผือ พี่น้องทั้งตำบลหนองบัว เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องไกลๆทุกๆท่านนะครับนานๆครั้งนานๆที เราจะได้มีโอกาสย้อนรอยกลับมาที่บ้านของเราเอง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหลังจากเปิดฤดูกาลแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยา ตลอดตลอดพยายามพี่น้องโซนทางอีสานใต้ พยายามพี่น้องทั้งศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ และก็เมื่อคืนนี้เปิดทำการแสดงอยู่ที่อำเภอกุดจับนะครับจังหวัดอุดรธานีวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเดินทางกลับไปที่อุดรไปที่อำเภอเพ็ญ เสร็จจากอำเภอเพ็ญก็จะกลับมาที่บ้านข่าตำบลเมืองเพีย อำเภอกุดจับอีกหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็สิมาทางนาดวง
คนหลายคนหลาย คนหลาย
เมืองเลยขึ้นไปทางเดชอุดม นะครับไหลไปเรื่อยๆจนถึงวันปิดฤดูกาลเพราะนั้นฝากพี่น้องเฮ้าทั้งพีเนเดอร์ทั้งบันน้องผือน้องบัว ปีหน้าฤดูกาลใหม่นะครับหากท่าน ลูกหลานของท่านมีความสามารถ ที่จะไปทางด้านศิลปิน อย่าลืมไป อยู่นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีหนึ่งก็ประมาณสองร้อยกว่างานนะครับสองร้อยกว่าคิวงานก็ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับโดยเฉพาะพี่น้องทั้งอำเภอโกสุมพิสัยพี่น้องทั้งอำเภอเมืองขอนแก่นเมื่อนี้ขอบคุณนะครับเป็นงานอายุวัฒนะด้วยนะครับของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อหลวงปู่เฮ้านะครับอายุสิริอายุได้เก้าสิบแล้วนะครับ
หนาห้านเลยหนาห้านเลยมันบ่เนี่ย ปวดข้อเลยล่ะ
กับสุขภาพพระนามัยของพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่กับ
เบิ่งนี่ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็
ประตูทางเขาเนี่ย
วันนี้เป็นงานบุญประจำปีบุญเดือนสามสาวน้อยเพชรแพงในถ้าจื้อบ่ผิดเคยมาเล่นอยู่ทางบ้านหนองผือเฮานี่ประมาณ
ดันเข้ามาเลยครับ
เทือสองเทือแล้วนะครับเมื่อสมัย ยุคย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วมา นี่เขาก็จะมีโอกาสกลับมายามพี่น้องอีกเทือหนึ่งอยู่โซนทางนี้ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาบริเวณงานนะครับถ้าท่านใด เจ็บโทรศัพท์นะครับของท่านผู้ช่วยนาย ของเราเหตุงานยินดีเป็นมือแล้วนะครับมันตกหล่นเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดพบเจอก็ขอความกรุณาส่งคืนด้วยนะครับเราเหตุงานจนว่าลืมเบิ่งโทรศัพท์ หรือเบิ้งทรัพย์สินของเจ้าของเด้อพี่น้องมาหลายๆเอาส่วนพี่น้องเขาที่มาฮอดกันแล้วนะครับตอนนี้ขออนุญาตบอกรอจะหน่อยหนึ่งนะครับท่านใดที่เข้ามาถึงกันแล้วอย่าลืมนะครับเดินชิ้นในด้วยตอนนี้ออกอาจจะทางประตูเข่าส่วนข้างในนะครับด้านอาลาด้านกุฏิของเฮายังว่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งมันสิแน่นสิออกกันทางนี้เพราะฉะนั้นเดินอ้อมไปเลย ที่อ้อมมาทางอุโบสถหลังใหญ่ อ้อมมาทาง
แน่นครับแน่น
ศาลาพี่ก็ได้เด้อนะครับอย่าออกกันอยู่หันยี่ปอยี่แม่
โอ้โอ้
ขอบคุณทุกเล็กเชื่อเล็กใจนะครับ
อาพี่น้อง
บัดนี้ถึงเวลาแล้ว
ดูเลย
ที่ทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า
พร้อมที่จะสรรสร้างส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องทุกทุกท่านพี่น้องทางอำเภอโกสุมพิสัยเป็นฟังลำเพื่อนละมันเซเวอร์หัวใจ
แน่นแล้ว คนแน่นครับคนแน่น คนแน่นคนแน่น แน่นหลาย
ฝากกับผลงานการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สะออนครับ คนแน่นข้างในบ่มีหอนมองหายใจ <laughs> คนท่านนายกบอกคนเข้าไปในในในเลยมันแน่นเบิดเลยอยู่นี่ <laughs> คนแน่นคนแน่นครับ
ชีชี
เอตะสะออน
หนึ่งสอง เออเป็นกลับมาบ้านเจ้าของมาอยากไอเถอะมาที่เหนียว
ครับ
เอาคือถือว่ามีปัญหาเนาะ โอเค เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ
โอ้โห อันเนี้ยครับ ซ้ายขวาครับเบิ่ง ดูซ้ายขวาครับ อืม
สิบสิบเอ
อย่างบ่ทัน
สิบสิบ
เป็นจังไดทั้งนอก หลาย คนหลาย ทั้งในบ่มีหอนหมองหายใจ
หนึ่งสอง
โอ้โห อะไรครับ เอ้าพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้จนนี้นะครับนะเริ่ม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 แล้วครับ
จิ
เอ้า ขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียนนะครับ
เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบร่วมโครงการใหม่ สนับสนุนฤดูกาลปีที่สอง
ขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียนเจน Official นะครับขอบคุณทุกแรงใจ
มาเข้า ไข่ไปกับเอ็มร้อยห้าสิบสูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่สิบบาทเท่านั้น
นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับโอ้วันนี้ดีใจประทับใจเท่ากับว่าสาวน้อยมาเล่นในบ้านครับมัน
เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย คู่กับกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี
ลานแตกแท้ละครับ
การันตีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกภูมิใจเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารหนุ่มมาโก้ชื่อเยนมณีกับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรแพงภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยสีขาวโกอินเตอร์
เอาเจอกันคลิปหน้าครับ
หมอ